ยิ้มหน้าบานปานกระด้งเจียวพี่น้อง สบายดีบ่จ๊ะ เสียงแหบๆ พี่น้อง <coughs> อากาศเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศพี่น้อง เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน บ่มีฮ้อนดอก ฝนตกลมฝน ฝนหนาว หนาว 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 ฝน ฝน สบายดีบ่ทุกคนพี่น้อง ซดข้าวต้ม ซดข้าวต้มยาวไปจ้ะ โอ้ย มาเป็นกะละมังพี่น้อง ข้าวต้มทรงเครื่องค่ะ เครื่องไก่ ใส่ไก่จ้ะ ไอ้เครื่องนั่น เครื่องปรุงนั่นปรุงนี่ก็ใส่ไปจ้ะพี่น้อง นู่นนี่นั่น ว่ากันไปจ้ะ สำบายดีบ่ทุกคน ซดแนวฮ้อนๆ พี่น้อง ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลง แต่อารมณ์คนจะเปลี่ยนแปลงพี่น้อง <laughs> สภาพอากาศ สภาพอารมณ์เปลี่ยนไปแตงตามสภาพอากาศ สภาพอากาศ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง กินกินกินพี่น้อง แม่นจ้ะ อยู่ไสก็เป็นไข้เป็นหนาวเป็นหวัดเป็นหยังกับพี่น้องเอ้ย คือกันหมด แม่นจ้ะ ดูแลสุขภาพเจ้าของพี่น้อง เบิ่งเขาเบิ่งเฮา เบิ่งเฮาเบิ่งเขา ดูแลเจ้าของให้แข็งแรง จั่งไปดูแลผู้อื่นพี่น้อง แม่นเจ้า กินกินพี่น้อง กินกิน ไม่แห้งยาวๆ ข้าวต้มทรงเครื่อง เครื่องแบบใดก็เฮ็ดได้หมดพี่น้อง ทรงเครื่องก็มีหลายแบบ แบบที่คุณอยากกินแล้วคุณได้เฮ็ดกินโลด รสชาติปากอาหารแต่ละคน ปากคนกินอาหารรสชาติก็แตกต่างกัน เขาว่าแซ่บ เฮาว่าบ่แซ่บ เขาว่าบ่แซ่บ เฮาว่าแซ่บ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์จ้ะ ใส่ไก่ อกไก่ ใส่อกไก่อบ ไก่อบ กินไก่โปรตีนอกไก่ ไผควบคุมอาหารกินแบบนี้สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง กินข้าวต้มทรงเครื่อง เป็นไงสิจัก จัก 2 อาทิตย์พี่น้อง ครึ่งเดือน จ่อยจ้ะ น้ำหนักลง กินข้าวต้มก็ต้มใส่ไก่พี่น้อง น้ำหนักลงอะพี่น้อง 2 อาทิตย์ หนักลง แม่นจ้ะ สบายดีบ่ทุกคน มีคนถามมาหลังไมค์พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ผัวฝรั่ง ผัวสิแต่งงานนำ แต่ว่าผัวฝรั่งบ่ให้สินสอด แล้วมันถามว่าสินสอดคืออิหยัง เป็นหยังต้องมีสินสอด ฝรั่งถาม เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้สินสอด เขาถาม ฝรั่งคือบ่ให้สินสอด ว่าซั่นว่า แม่นจ้ะ ฝรั่งว่า โอ้ย อยากได้เป็นล้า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 น คนไทย ค่าสินสอด ว่าชาวยุโรปแต่งงานเด้อพี่น้อง นี่เน้นไปเลย ชาวยุโรปแต่งงาน คันเขาสิแต่งงานกันเด้อ เขาบ่มีค่าสินสอด บ่แม่นว่าฝ่ายชายทางยุโรปหาเงิน สมมุติว่าเฮาเอิ้นเอา เอา 5 ล้าน ค่าสินสอด 5 ล้าน เขาบ่มีเนาะพี่น้อง ต้องเอาเงินไปขอฝ่ายหญิง มันบ่มีจั่งซี้น่ะ ยุโรป บ่ต้องแปลกใจดอก เขาถามว่าค่าสินสอดคือหยัง คือต้องให้ค่าสินสอด คนไทยได้ผัวฝรั่งบ่ได้ค่าสินสอดก็บ่แต่ง ฝรั่งเขาก็บ่งึดดอกจ้าพี่น้อง เขาไปหาผู้ใหม่ แม่นจ้ะ คนอื่นมีเยอะแยะ เอิ้นเอา 5 ล้านบ่ได้ค่าสินสอดบ่แต่ง เขาก็บ่งึด เขาไปหาคนใหม่พี่น้อง ผู้หญิงก็หาเด้อ หญิงไทยเขาก็รอสิเอา เขาก็บ่อึดบ่อยากพี่น้อง แม่นจ้ะ เพราะว่าทางยุโรป เขาบ่ต้องว่า อ่ะ คุณแต่งงานกัน หาค่าสินสอดไปขอแม่หญิงฝรั่งนำแต่งงาน เอาเมียฝรั่ง ผู้ชายฝรั่งแต่งงานกับหญิงฝรั่ง ค่าสินสอดไปขอ เอา 5 ล้านเด้อ มันบ่มี นี่ฝรั่งก็งง อ้าว อิหยังค่าสินสอด สินสอด เป็นหยังฉันต้องให้ค่าสินสอด เฮาก็บ่เข้าใจวัฒนธรรมเขาลึกซึ้ง เขาก็บ่เข้าใจวัฒนธรรมเฮาลึกซึ้ง เฮาบ่ได้เงินแต่งค่าสินสอดก็บ่แต่ง นั่นก็เรื่องของคุณจ้ะ แล้วแต่ชีวิตคุณ <laughs> มีแต่คนเอเชียแหละพี่น้อง ค่าสินสอดต้องมีตามฐานะ ค่าสินสอดตามฐานะ ว่าน้อยบ่หลายก็บ่ว่ากัน บ้านเฮาแม่นบ่ล่ะ ก็ตามฐานะ ตามฐานะ ตามไลฟ์สไตล์ คนที่เฮาแต่งนำ ครอบครัวที่เฮาแต่งนำ ก็เป็นเรื่องปกติ ฐานะหน้าตาทางสังคมโดดเด่น ค่าสินสอดก็ต้องแพง มันเป็นประเพณีค่านิยมมาแต่โบร่ำโบราณตามฐานะ <laughs> แม่นจ้า เลยติดถ่ายทอดกันมาเป็นพันๆ ปี ว่าคนยุโรป มันว่า อ่ะ เขาพร้อมที่จะแต่งกัน ฝ่ายชายก็หางาน ฝ่ายชายก็มีงานทำมีเงิน ฝ่ายหญิงก็มีงานทำมีเงิน อ่ะ ตกลงสิปลงใจสิแต่งงานกัน ต่างคนต่างช่วยกันออกนะ ต่างคนต่างคิดเรื่องเงินสิจ่ายค่าแต่งงาน ค่าอยู่ค่ากิน ค่าคงค่าเค้ก ค่าจัดสถานที่ ค่าอาหาร ค่านู่นนี่นั่น ค่าเสื้อผ้า ต่างคนต่างช่วยกันคิดเรื่องนั้นจ้ะ บ่แม่นว่า ฝ่ายหญิงต้องรับผิดชอบฝ่ายเดียวเรื่องแต่งงาน ฝ่ายชายต้องรับผิดชอบค่าสินสอด ค่าแต่งงานทุกอย่าง ค่าน้ำค่าอยู่ค่ากิน ค่าคงค่าเค้ก ค่าชุดค่าหยัง บ่แม่นจ้ะ ไม่ใช่ วัฒนธรรมของจั่งซี้ บัดนี้บัดเฮาได้คนไทย คนไทยได้ผัวฝรั่ง เอิ้นเอาสินสอด ฝรั่งงง อะไรค่าสินสอด ค่าสินสอดได้เป็นล้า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 น ฝรั่งงงค่าสินสอด ฝรั่งก็เลยบ่แต่งจ้ะ ไปชวดได้ผัวฝรั่งค่าสินสอดแพง ฝรั่งบ่ให้ค่าสินสอด เฮาก็ต้องแต่งตามประเพณี จั่งมีค่าสินสอด เงินทอง แหวนแก้ว เพชรพลอยหรูหราอลังการงานสร้าง ได้ผัวฝรั่ง แม่นจ้ะ บางคนก็เป็นเงินผัวดอก เอาเงินไผมาวางต่อหน้าโซ่ ประกาศแต่งงาน อู้ ค่าดอง 5 ล้าน ได้ผัวฝรั่ง อู้ สร้อยหนัก 20 บาท แหวนเพชร 80 กะรัต สร้อยข้อแขน สร้อยข้อมือ อย่างละ 20 30 สร้อยแขน 20 บาท สร้อยทองแขน 20 สร้อยคอแขน 20 บาท จักบ่แม่นทางผัวอีหลีหรือทางไผ เอามานั่งโชว์มโนโชว์กัน บางครั้งการแต่งงานคนไทยแต่งงานกับฝรั่ง เฮาก็บ่รู้เบื้องลึกเบื้องตื้นเบื้องหน้าเบื้องหลัง จริงๆ แล้วมันค่าสินสอดมันเป็นของฝรั่งเลยบ่จั่งซี้นะ มีทั่วไปแล้วพี่น้อง ได้ค่าสินสอดเป็นล้านๆๆๆๆ อาจจะเป็นของฝรั่งแท้ๆ ก็ได้ อาจจะเป็นการจัดฉากก็ได้พี่น้อง ให้ดูดี แม่นจ้ะ เรื่องปกติ คนไทยอยากแต่งงาน บอกแม่ แม่ เขามีผู้สาวเขาอยากแต่งงาน ไปขอสาวข่อยแหน่ นู่นนี่นั่น ผู้ชายก็บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่มีเงินมีหยังคนไทยนั่นน่ะ กู้หนี้ยืมสิน ค่าดอง แต่งแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินค่าดองเป็นแสนเป็นล้านเป็นหนี้เป็นสิน แม่นจ้ะ ขายไร่ขายนาขายไร่ขายนาขายงัวขายควายมาแต่งน้อง คนไทย แต่งเมีย ค่าดองแพง กู้หนี้ยืมสิน แต่งเพื่อเอาหน้า เพื่อให้สมฐานะ อาการออกแล้วพี่น้องซดน้ำร้อนซดข้าวต้ม กินกินพี่น้องกินกิน ร้อนพรวดพร่านเลยจ้ะร่างกาย ได้ผลทันที แม่นจ้ะ จั่งใดจะได้สินสอดกับฝรั่งทำใจ หลังแต่งวางเอาไปคืนมีจ้ะ เทื่อเขาก็บ่ให้ดอก บางคนก็ให้บางคนก็เอาไปคืนจากฝรั่ง วางเอาหน้า ให้เขารู้ว่าได้ผัวหลังรวย มันมีพี่น้องเรื่องแบบนี้มันมีจริงในโลกมีจริง มีจริงในสายฝอ สายของการแต่งงาน มันเป็นสายฝอดอก สายไทยและสายนอกมีทั่วไปจ้ะแบบซี่นะ แบบซี่ มีทั่วไปจ้ะพี่น้อง แม่นจ้ะ ไปตั้งหูหลุด อากาศหนาวฝนตกอีกแล้วพี่น้องฝนตกโอ้ยหนาว อยากฮู้หยังเม่นมาไทยถามไทยใต้คลิปได้จ้านู่นนี่นั่นจ้ะ ได้หลัวหลั่งสินสอดเป็นล้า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 น ทองเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยบาท แม่นจ้าได้อยู่ <laughs> ได้อีหลี ได้มโนยาวไปจ้ะ จัดสหรูหราอลังการงานสร้าง จะหลัวลัง ดอกไม้มาเต็มที่ เวทีจัดเต็ม โอ้สุดยอด แม่นจ้ะ จัดดอกไม้สหรูหราอลังการงานสร้างได้ผัวฝรั่งแต่ละเทื่อ ประกาศให้โลกรู้ว่าได้หลัวหลั่งรวย แม่นจ้ะ มันมีประเภทนี้แบบซี้ มันมีจั่งซี้แหละพี่น้อง มันเป็นเรื่องปกติ รวยอีหลีรวยปลอม มันก็บ่ฮู้นำเขาแม่นบ่ล่ะ มันเป็นเรื่องปกติพี่น้อง แต่งงาน โอ้ เขาคือได้เงินหลายแท้ แต่งงานฝรั่งค่าสินสอดเขาคือได้หลายแท้ ทองเป็น 10 บาท 20 บาท เงินเป็นล้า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 น มาดูความจริง โอ้ แม่นแล้ว เออ จ้า เข้าใจ ใจลึกซึ้ง วงการสายฝอ สายหลัวหลั่ง รู้ทันเกม รู้ทันเกมฝรั่งเด้อพี่น้องเอ้ย ลักลวงออนไลน์ เฮาได้ผัวฝรั่ง เฮาอยากแต่ง แต่ฝรั่งบ่พร้อมสิแต่งนำเฮา เพราะว่า อ้าว ได้ผัวฝรั่งมาหลายปี ยามใดสิได้แต่ง แม่น เฮาก็บ่มี เฮาก็แต่งบ่ได้เนาะ ก็เฮาบ่มีทุนที่จัดแต่งงานแต่งแม่นบ่ล่ะ ตั้งเป็น 10 20 ปีก็ต้องถ้าผัว บอกว่า เออ คำยืนยันจากผัวแฟนฝรั่ง เออ แต่งมื้อนั้นมื้อนี้ โอ้ ดีใจ หามาโดน ข้าวต้มซดมาเป็นหม้อกะละมัง ตายแล้ว แต่งแล้ว ค่าสินสอด สมฐานะตามฐานะ แม่นจ้ะ แต่งตามฐานะ สมฐานะ ชื่อเสียงโด่งดัง ค่าสินสอดก็สูง สมฐานะ เป็นเรื่องปกติพี่น้อง วัฒนธรรมยุโรปกับวัฒนธรรมอีสาน ไทย เอเชีย เขาบ่ลึกซึ้งกับวัฒนธรรมเอเชีย เฮาก็บ่ลึกซึ้งวัฒนธรรมยุโรป เฮาก็ทำใจไปจ้ะ เข้าใจเขา เข้าใจเขา แม่นจ้ะ มันเป็นเรื่องปกติ อยากฮู้หยัง ปัญหาชาวเน็ตมาถามไถ่ใต้คลิปได้จ้ะ นู่นนี่นั่นพี่น้อง เป็นเรื่องปกติพี่น้อง เฮ็ดงานเฮาก็มีกิน บ่เฮ็ดงานเฮามากิน มาอยู่ต่างชาติ แม่นจ้ะ เห็นเขาแต่งงานได้ผัวฝรั่ง โอ้ ค่าสินสอดก็ได้หลายล้านแท้ โอ้ ทองก็ได้หลายบาทแท้ เป็น 10 20 บาท ว่าซั่น ที่ไหนได้ เก่งบ้านเลยปาด วาสนาก็ดีเนาะ ได้ค่าดอง ได้ผัวฝรั่งได้ค่าดอง โอ้ ได้ค่าสินสอดเป็นล้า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 น มันเป็นเรื่องปกติพี่น้อง เฮ็ดงานก็มีเงินส่งบ้าน บ่เฮ็ดงานก็เฮาก็บ่มีเงินส่งบ้าน แค่นั้นแหละ เป็นเรื่องปกติพี่น้อง บอกให้ผัวว่า ผัว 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 สิ้นเดือนแล้วส่งเงินให้แม่ข้อยใช้แหน่ ตั้งว่าอีหยัง เป็นหยังข้อยต้องให้ เป็นหยังข้อยต้องส่ง ข้อยบ่ให้ ข้อยบ่ส่ง เงินข้อย ข้อยเฮ็ดงานมาเมื่อย เงินข้อย ข้อยคือต้องให้เขา ข้อยมีภาระต้องจ่ายอยู่พี้หลายสิ่งหลายอย่าง ข้อยบ่ให้ดอก ข้อยบ่ส่ง ข้อยบ่ให้ บ่ส่งให้พ่อแม่เจ้า คันเจ้าอยากได้มีอยู่มีกินมีส่ง เจ้าไปเฮ็ดงาน มีเงิน เจ้าก็ส่งไปให้พ่อแม่เจ้า คำนี้จ้ะ ทำใจได้ยินตลอด พวกได้ผัวฝรั่งเนี่ยได้ยินคำตลอดจ้ะ แล้วก็แม่นว่าเฮาเฮ็ดมาปึ๊บ เงินเฮาได้มาหมด บ่แม่นเฮาสิส่งไปให้พ่อแม่เฮาเลย เฮาก็คิดว่าอยู่พี้ ถ้าได้มาปึ๊บ เขาบอกว่า อ้าว ส่งไปให้พ่อแม่หมดแล้ว อะ เจ้าคือบ่ใช้กินจ่ายอยู่พี้ คือบ่ซื้ออาหารอิหยัง คือบ่เก็บซื้อให้ลูกให้อิหยังซี้ ก็คิดไปซี้เด้ บ่ธรรมดาเด้จ้า ก็เป็นเรื่องจริงเนาะ เฮามีลูกมีผัว เฮาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว ให้ผัว ให้ลูกให้หยังเฮานำ แม่นบ่ บ่แม่นว่าส่งไปหมดเลยสิ ผัวฝรั่ง เรื่องที่ต้องเถียงบ่อยๆ คือเรื่องเงิน แม่น เรื่องอื่นบ่มีปัญหาดอก เรื่องเงินแค่นั้นล่ะ และเรื่องอาหาร บ่มีเงิน เฮาก็บ่มีเงินซื้ออาหารไทยอีสานกิน ถ้าเฮ็ดงานมีเงิน เฮาก็มีอยู่มีกิน เฮามีเงินส่ง ชีวิตเฮาก็บ่เครียดนะพี่น้อง แม่นจ้ะ เรื่องจริง บ่จริง สิเชื่อ สิฟัง สิเชื่อก็สิฟัง สิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่ แล้วแต่เล่าสู่กันฟัง บ่ต้องมาดราม่า บ่ต้องมามโน เรื่องลึกซึ้งมันอยู่ต่างชาติ ที่พวกเมียฝรั่งทั้งหลายบ่ค่อยอยากเว้าออกสื่อออกอากาศ เพราะว่าอายได้ผัวบ่รวย แม่นจ้ะ จริงแล้วปัญหาจริงๆ หลักๆ อยู่ต่างชาติ เงิน เฮาบ่มีเงินส่งบ้าน ปัญหาหลักๆ เงิน อยู่ไสคือกันพี่น้อง บ่ได้ได้ผัวชาติใดคือกัน หาหลักๆ คือเฮาบ่มีเงิน เฮาไปเฮ็ดงาน เฮาบ่มีเงิน บ่มีส่ง เฮาก็ขอผัวบ่ได้ก็ทะเลาะกันเรื่องเงิน <laughs> ค่าดองเป็นล้านๆ อยากได้นำฝรั่ง เพราะค่าสินสอด ฝรั่งงง สินสอดคืออะไร ฝรั่งงง ไก่ตาแตกจ้ะ ฝรั่งงง ไก่ตาแตกบ่ให้ค่าสินสอด เจ้าทำใจเถอะ เขางงเป็นเรื่องของเขา มันเป็นวัฒนธรรมเขา อธิบายเขาเข้าใจ เขาเข้าใจ แต่เขาก็บ่เฮ็ดตาม เขาบ่จำเป็นต้องให้ค่าสินสอด <laughs> แม่น มีปัญหาชาวเม้นมาถามไถ่ใต้คลิปได้จ้า นู่นนี่นั่นได้จ้าพี่น้อง กินข้าวต้ม โอ้ย สิไปซดต่อหลังไมค์หมดพี่น้อง ถึง ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้อง อย่าเห็นแก่โตหลายพี่น้อง ค่อยกักโต กักโต อยู่ห่างๆ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ ฟังหลักฟังหลวง เสพข่าวอย่างมีสติ สติ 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 ไปเฮ็ดเบิ่งยูทูบ เดี๋ยวไปซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง อยากดังไปบ้านกกอก แม่นจ้ะ ไปถ่ายคลิปลงจักสองสามคลิป คุณก็ผ่านเกณฑ์ยูทูบแล้วจ้ะ แม่น ไปหาคนดังบ้านกกอก แม่น ไปโลด ไปเฮ็ดเบิ่งยูทูบนั่น คุณก็ผ่านเกณฑ์นะจ้ะ โชคดีเด้อผู้สุคน มีปัญหาชาวเม้นมาถามไถ่ใต้คลิปได้จ้ะ อยากฮู้หยังจ้ะ หวัดดีจ้ะ โชคดีทุกคนจ้ะ